สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภทรภร นิกโทกนะคะ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล คณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้ดิฉันขอใช้โอกาสนี้มาแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองที่อยากเล่าในวันนี้นะคะ ก็คือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ เรื่องนี้นะคะไม่เพียงแต่เป็นจุดเปลี่ยนชีวิต แต่ยังเป็นบทเรียนที่ทำให้ดิฉันเติบโตแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ
ฉันเชื่อว่าหลายคนอาจกำลังเผชิญช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญของชีวิต เช่น การสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือการตั้งเป้าหมายที่ดูยากเกินเอื้อม เพื่อให้กำลังใจและบอกกับทุกคนว่าไม่มีความพยายามใดที่สูญเปล่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางของฉัน แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าความฝันของเราสามารถเป็นจริงได้ค่ะ
ช่วงที่ฉันเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ หนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุด คือความกดดันที่มาจากหลายด้าน ทั้งจากตัวฉันเอง ครอบครัว ทุกครั้งที่อ่านหนังสือ ฉันมักจะมีคำถามว่า ฉันจะทำได้จริงๆไหม แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือครอบครัวพูดกับฉันว่า ถ้าหนูไม่เชื่อในตัวเองแล้วใครจะเชื่อ คำนี้ปลุกฉันให้ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ฉันพยายามปรับมุมมองของตัวเอง วันสอบจริงเป็นเหมือนสนามทดสอบความพยายามที่ฉันทุ่มเทมาทั้งหมด แม้จะมีข้อที่ฉันทำไม่มั่นใจ แต่ฉันก็พยายามทำให้ดีที่สุด เพราะว่าฉันได้สู้เต็มที่แล้ว ผลลัพธ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ฉันได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แต่มันยังทำให้ฉันเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น หลังจากนั้นชีวิตในมหาวิทยาลัยได้เปิดโลกใหม่ให้ฉันได้เรียนรู้และเติบโต มันทำให้ฉันกล้าฝันถึงเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ เรื่องราวของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในฝันครั้งนี้ สอนฉันว่า ความพยายามและความอดทน เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายในที่สุด แม้จะมีอุปสรรค ความกดดัน แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ และเดินหน้าต่อไป ความสำเร็จก็จะเป็นของเราในที่สุดค่ะ เรื่องราวของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในฝันครั้งนี้ สอนฉันว่า ความพยายามและความอดทน เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายในที่สุด แม้จะมีอุปสรรค ความกดดัน แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ และเดินหน้าต่อไป ความสำเร็จก็จะเป็นของเราในที่สุดค่ะ